ลองทำพะแนงดูค่ะ มันไม่ยากอย่างที่คิด ของครูติ๊กนะพะแนงครูติ๊กจะใช้ใส่แค่หมูแล้วก็อ่ามะเขือที่ครูติ๊กชอบนะคะ สิ่งสำคัญเลยคือรอยไทยจะบอกว่าอันเนี้ยครูติ๊กลองแล้ว มันไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยนะสำหรับครูติ๊กอ่ะนี้ หมูเนื้อแดง ที่เคยเห็นที่ร้านเขาจะทำแบบชิ้นใหญ่นะเนื้อบางๆ โอเค อุปกรณ์เตรียมทุกอย่างแล้วเครื่องปรุงนะคะ อย่างที่ครูติ๊กบอกครูติ๊กจะไม่ปรุงอะไรเลยนะ มีแค่มะเขือพริกชี้ฟ้าแล้วก็ หมูนะ หมูเนื้อแดง และ รอยไทย เรา มาเริ่มขั้นตอนการทำเลยนะคะครูติ๊กจะใช้กระทะไฟฟ้านะ เพราะว่ามันร้อนเร็วแล้วก็สะดวกด้วย กระทะนี้ซื้อมาเพื่อฝึกทำเนี่ยในช่วงโควิดนะครูติ๊กใช้มันมา ร้อนแล้วอ่ะครูติ๊กใส่ รอยไทยค่ะ รอบที่แล้วทำไปครึ่งหนึ่งแล้ว รอบนี้ครูติ๊กก็จะใส่หมดเลย อืมถ้าได้กลิ่นนะ จริงๆแล้วรอยไทยเนี่ยเขามีหลายอย่างนะครูติ๊กชอบพะแนงแล้วก็แกงเขียวหวานนะที่เคยทำแต่ว่าอย่างอื่นอ่ะยังไม่เคย แกงเขียวหวานก็ ไม่ต้องปรุงเลยแต่ถ้าครูติ๊กอ่ะจะใส่น้ำลงไปอีกนิดหน่อยเดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้านะคะ จะมาลองดูแกงเขียวหวานว่าคำว่านิดหน่อยของครูติ๊กเนี่ยใส่ยังไงนิดหน่อยอ่า คนอื่นเขาอาจจะใส่อย่างอื่นเยอะเพิ่มนะคะ ผงผักน่ากินเชียร์โรยหน้าด้วยกะทิครูติ๊กไม่เลยค่ะ เอาแค่เท่าที่เรามี เดือดแล้วเห็นไหมคะ แป๊บเดียว เดือดแล้วใส่หมูลงไปเลยค่ะ เดือดแล้วเดือดแล้ว ครูติ๊กใส่มะเขือเลย ครูติ๊กชอบมะเขือแบบนี้จะใส่มะเขือพวงก็ได้นะคะ พะแนงถ้าแห้งๆขลุกขลิกขลุกขลิกหน่อยก็จะน่ากินเหมือนกันนะคะ อืมหอมมากอยู่แล้ว ให้มันกินนะแต่ไม่ได้กินอะไรแต่ที่เรากินแบบมะเขือเปราะเนี้ยมันกินดีก็ได้นะถ้าเหลือแกงอยากให้มันนิ่มๆขอชิมนะ อืมเข้าจริงๆอ่ะ ครูติ๊กใส่พริกเลยนะ เตรียมตักข้าวได้เลย รอเดือดแป๊บหนึ่งนะคะ แบบทุกอย่างสุกรวมกันแล้วเดี๋ยวครูติ๊กจะตักใส่จาน ปิดไฟค่ะ โอเค อยากจะให้มันสวยกว่านี้เหลือทิ้งไว้หน้าก่อนได้ค่ะ น้ำครึ่งกล่องน้ำแกงครึ่งกล่องที่เหลือคิดว่าใส่ไม่เยอะกว่านี้ จึ๊บจึ๊บฮึบ <laughs> เสร็จแล้วพะแนงหมูค่ะ ว้าว